ครับสวัสดีครับจากช่องชัช ชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานี่แหละครับ วันนี้มาติดตามความคืบหน้าของ MG คันนี้วันนี้ก็เปิดราคาแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ เป็น MG ที่ร้านลุงน้อยรถบ้านในเมืองชัยภูมินะครับไปเบิ่งกันเลยนะไปดูกันเลยว่ามันจะสวยขนาดไหนแล้วจะท้ายคลิปก็จะเปิดราคาแล้วเปิดราคานะครับมาถ่ายให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ MG iSmart ZX คันนี้นะครับ จะสวยขนาดไหนมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ หน้าเดิมเป็นอย่างนี้นะครับนี่มันจะบรรจบกันนะครับ บรรจบกันแล้วสวยมากนะ ลงร่องลงรอยเป๊ะครับนี่ ฝากระโปรงนะครับนี่เลย ปึ๊บนะครับ เหลี่ยมมุมได้กันหมดนี่คือรถหน้าเดิมนะครับ สีเดิมหน้าเดิมโอเค เดี๋ยวมาดูท้ายนะครับท้ายภาษีไม่ขาดนะ สิงหา69 69 2569นะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับติดฟิล์มเรียบร้อย แม็กสวยยาง เหลือนะยางก็ปี24นะครับยางปี24นี่เลย วันนี้จะเอาช้าๆนิดนึงนะครับเพื่อ ให้ท่านได้ดูความสวยงามของคันนี้นะครับ ZS iSmart ตรงนี้ก็การเปิดท้ายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ บางคนช่างบางคนยังไม่รู้เลยว่าเปิดตรงนี้ <laughs> คำไปคำมาโอ้ มันอยู่มุมนี้ด้วยนะ นั่นแหละ นี่ครับ สวยครับ เอาละก็คือ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับนี่ไม่มีร่องรอยนะครับนี่ถ่ายให้ชัดเจนเลยวันนี้ วันนั้นถ่ายก็ยังไม่ได้บอกราคานะ วันนี้รู้เรื่องแล้วราคาไว้ตอนท้ายนะครับนี่ ไม่มีรอยขีดข่วนจากการใช้งานนะครับ สวยสวย แต่ว่าผมจะเปิด ท้ายซ้ายขวาก็ไม่มีรอยแตกร้าวแตกหัก ครับ มาดูภายในแสงอาจจะไม่พอ นะผมจะเน้นถ่ายช้าๆนิดนึงเพราะที่มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ อันนี้ก็เพิ่งติดฟิล์ม ให้นะเลื่อนกระจกยังไม่ได้นะเพิ่งติดฟิล์มนะก็อัปเกรดให้นะครับ แบบ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ท่านได้ดู ปั๊บนะครับนี่จอนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นจอ จะสตาร์ทแล้วนะครับ ครับนี่ เขาเรียกว่าจอออโต้นะครับ ปรับอัตโนมัติครับ ตอนนี้หน้าจอผมเปิด ประตูทั้ง4ด้านนะ นี่ ภาพกราฟิกสแกน ภาพกราฟิก 91,000 กิโล นะไม่ถึงแสนนะ 90,000 ใช่ไหม ใช่อยู่นะ ไมค์ก็โอเค แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ ไมค์โอเค แอร์เย็นเจี๊ยบ สภาพสวยมาก ครับ สวยมาก สวยมากนี่ สำคัญนี้แหละซันรูฟนะครับ ใหญ่มากครับซันรูฟใหญ่มากฮะนี่ ครับซันรูฟใหญ่มากเลยครับ ใครได้ไปคันนี้ อย่าลืมตอนท้ายครับ ตอนท้ายจะบอกราคานะครับ ซื้อผ่อนซื้อสด ซื้อสดก็ได้ถูกนะครับ นี่การปรับ จอทัชสกรีน ปรับพัดลม ปรับพัดลม นะครับ นี่ โอ้ ระบบดีมากที่สำคัญมันลิงก์กับดาวเทียมนะ อันเนี้ย ขโมยไม่กล้าขโมยอ่ะ เพราะว่าลิงก์มันน่าจะมีการเปิดซิมใส่ซิมไปที่ศูนย์ แล้วก็ให้เขาเข้าระบบของซิมโทรนะ ซิมใส่เข้าไปก็จะเข้าระบบรหัสเข้าไป โอเค คือรถอยู่ที่ไหนรู้หมดนะครับ ถ้าขโมยไปรู้เลยว่ารถอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ลิงก์กันได้ โอเค ตอนนี้ โจรไม่กล้าขโมยแหละ แล้วก็การปรับไฟหน้านะครับ นี่ ปรับขึ้นสูงต่ำได้หมด เต็งต่ำได้บ่ครับ เจ้าก็เว้าไปไอ้โมเมนต์ไฮโลเด้ นี่มาตรงมาเต็งต่ำบางใดอันนี้ก็เรียกปรับขึ้นลง หมวด3หมวด2ระดับ3ระดับถึงระดับ3โอเคนะ งามงามคันนี้iSmart แล้วอย่างที่บอกเคยบอกว่ามันหรูหราเบาะมันหนา หนานุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองAC นี่ home ก็ เข้าสู่ระบบนี่โทรศัพท์บลูทูธเข้าสู่ระบบ ก็ไปสแกน iSmart เพื่อเข้าสู่ระบบนะฮะ มีการสแกนนะครับ เข้าสู่ระบบ iSmart ของเขานี่แหละเนี่ยของ iSmart ของ MG เขาโอเค กดออก ครับนี่เลย นี่แผนที่อะไรพวกนี้ก็มีหมดเลยนะ แผนที่ก็เข้าระบบของเขาเลยนี่ แสดงว่าเขาทำมาแล้วนะครับนะเขาเข้าระบบไปแล้วที่เหลือไปขอรหัสเขาน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเนี่ย ที่กรุงเทพมหานคร โอเคนะได้ให้มาแล้ว นะตรงเนี้ย ที่เหลือน่าจะไปเข้ารหัสแหละ ลิงก์กับโทรศัพท์มือถือ แม่นหมดแล้วครับ อ๋อ นั้นมันไม่ได้ยากหรอกเข้าไปที่ศูนย์ MG ให้เขาเปิดระบบถ้าว่ามัน นี่ไง 4G 4G เขาเปิดระบบมาแล้วตอนนี้ แต่ไปลิงก์กับเข้ารหัสแค่นั้นนะน่าจะใช่แหละก็เคยมีพนักงานเก่าที่เขาเคยทำกับ MG เขาเคยอธิบายให้ผมฟังนั่นแหละผมก็มาอธิบายให้อีกต่อหนึ่งให้ท่านฟังเดี๋ยวปิดก่อน ปั๊บนี่โอ้โห MG iSmart นี่ไม่มีรอยเล็บรอยอะไรขูดนะครับนี่สวยมากเลย อ้าว ก็เอาให้ชัดเจนนะครับ ข้างหลังก็เคย ถ่ายไปของเมื่อวานแล้วก็มาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ่ายช้าๆหน่อยวันนี้นะครับนี่ เบาะมีห้อยแมวเก่าบ่ครับ ไม่มีจะมีที่ไหนอะ รอยเการอยข่วนอะไม่มีเขาไม่ได้เลี้ยงแมว เบาะสวย น้ำตาลตัดสีเทานะครับ งามเลยงามเลยนี่ รู้สึกว่ามันจะมี แอร์แบ็ก กี่จุดไม่รู้นะมัน คนละรุ่นกันหรือเปล่าอ๋ออันนั้นมัน HS นะ HS นั่นเราขายไปแล้วนี่ไง ตัวอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่ได้รู้หมดหรอกนะครับแต่ว่ารถสวยต้องมาดูเองนะครับ มันเป็นรถ MG มันจะใหญ่ ปิดแม็กอะไรก็ได้นะครับแม็กอะไรก็ได้หมดเลย แม็กยาง ปรับไฟฟ้า ครับนี่ก็รอยไม่มีรอยขูดรอยขูดรถสวยครับรถสวยเข้ามาดูได้เข้ามาดูได้ อยู่ไสครับร้านเอาลุงน้อยรถบ้านในเมืองชัยภูมิรถดีรถสวยรถถูกรถใช้งานก็ต้องมองนี้ครับอย่างคันนี้ก็คัดมา บ่ได้ใส่เข่งรวมกันมาหรือครับโอ้ยใส่เข่งจังไดอันโมเมนผลไม้ได้จิมัดรวมกันมาเจ้าก็ว่าไป นี่ ฮะ คัดรถมาครับนี่ก็ขาดไปตั้ง2-3 เดือนแล้วก่อนหน้านั้นนะมันจะมีไอ้ตัวตูดยาวๆMG ตูดยาวๆอ่ะตอนนั้นมีสีเหลืองอยู่นะ ไม่รู้มันผมก็จำไม่ได้ว่าแมงอะไร ว่าช่วงนี้มันหน้าเขาเรียกว่าหน้า ปลายฝนปลายฝนมันก็จะปลายฝนต้นหนาว แมลงมันจะเยอะนะช่วงเนี้ย เอาละคันนี้นะ เดี๋ยวจะบอกราคานะครับ ราคาต่อรองกันได้นะ สดก็ลดได้อีกนะครับ นี่ เดี๋ยวมือนิ่งๆนิดนึงกระจกก็ไม่เป็นรอยกระเด็นของก้อนหินเลยนะครับ กระจกไม่มีรอยกระเด็นของก้อนหินเลยนะ ชักจะดิ้นรัวแล้วครับ คันนี้ก็ขาย 398,000 398,000จะถูกหรือแพงนะ จะต่อรองกันก็เข้ามาที่ร้านได้ที่ร้านลุงน้อยรถบ้านหรือว่าโทรมาก่อนครับ โทรมาก่อน ใครดูผ่านจากช่องผมก็เบอร์ 0649427158 ครับ เข้ามาดูได้หรือจะแลกเปลี่ยนที่เชิญก็ได้นะ รถเก่ารถตู้ก็ได้นะอย่างคันนี้ <laughs> โอ้คันนี้ถ้าเอามาแลกเปลี่ยนน่าจะตังเหลือนะ <laughs> ล้านกว่า2 ล้านนะจริงๆถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับคันนี้นะเนี่ยเอาไปผ่อนต่อนะครับ ขายอยู่นะ Hyundai H1 Hyundai เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว เอายาวนิดนึง แต่ที่รู้ๆว่ามันมีระบบ ความปลอดภัยเครื่อง 2.2 Staria ไม่ใช่ H1 <laughs> เจ้าก็ว่าไปขอโทษขอไป นี่มีกล้อง ด่ากล้องก้นเจ้าก็ว่าไป กล้องไหนกล้องหูประตูนะอันมีคันนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะ มันมีระบบขับของมันเองด้วยนะกดลงไปปุ๊บเวลาเราง่วงนอนเนี่ยโอ้รู้สึกว่า เอ้ยชักจะง่วงว่ะเฮ้ยใช้ระบบนี้ลงไปปุ๊บมันก็จะสแกนนะใช้สแกนถนน นะนี่แหละมันมีระบบขับเองด้วยนะตรงนี้ Staria ใครสนใจคันนี้ก็ทักมาได้นะครับไปส่งต่อ <laughs> ใครจะผ่อนต่อเอา ขายอยู่นะ ใครสนใจคันนี้นะครับ สำหรับ MG คันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับมา
ซื้อรถนี้ได้อิหยังแหน่ครับ
ครับมูลค่าของที่ท่านจะได้ไปก็เติมน้ำมันฟรีก็500ถึง 1,000 นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ฟรีนะครับแล้วก็ขัดเคลือบแก้วเคลือบเงาอย่างดีประมาณ 2,000 กว่าบาทรวมเบ็ดเสร็จประมาณ 5,000 นะครับ 4,000 ถึง 5,000 โอเคไหมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วย1 ปี ครับสำหรับท่านที่อยากจะออกรถนะครับใบ ถ้าท่านมีเป็นอาชีพแบบว่าอะไรสมุดเล่มเขียวเกษตรกรนะครับ1นะครับแล้วก็อายุงานใครที่ทำงานบริษัทอายุงาน1 ปีขึ้นไปรับเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับ3ท่านที่ไม่มีใบอีออนเพื่อช้อยนะครับ นะแล้วก็ท่านที่เคยผ่อน เขาเรียกว่าอะไรผ่อนมอไซค์คือไม่ติดงวดเขานั่นแหละก็คือว่าเป็นเครดิตดีนะครับเข้ามาได้นะครับ4ก็ท่านที่ขายของ แบบว่าเปิดร้านขายของเงี้ยมีใบจดทะเบียนการค้านะครับแล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งก็คือเอารถเก่ามาแลกเปลี่ยนจีเชิญนะมีรถเก่ารถตู้ก็ได้นะรถตู้นะ รถตู้ รถดราก้อนฟอนเทียรุ่นเก่าๆก็ได้นะเอามาแลกเปลี่ยน return กัน หรือว่า ใครที่มีตัวใหญ่โอ้อยากจะขาย สมมุติว่ารถมีมูลค่าอยู่3-4 แสนแต่ว่าอยากแปลสินทรัพย์เป็นรถเก๋งนะเป็นรถเก๋งแล้วเอาเงินไปใช้อีกก็ได้เหมือนกันนะครับไม่อยากได้กระบะ แต่ว่ากระบะคันนั้นมีมูลค่าแต่ว่าเอามาแลกเปลี่ยน return นะแลกเปลี่ยน return กับรถเก๋ง ราคาแสนกว่าบาท200,000อย่างเงี้ย แล้วก็มูลค่าของรถ มันก็ยังเหลือใช่ไหมเราก็ได้เงินได้เงินไปใช้อีกชักจะบอกไปแล้วนั่นแหละครับมาปรึกษาได้นะครับ ก็ สอบถามมาได้เบอร์โทร 0649427158 ที่ ร้านลุงน้อยรถบ้านหรือว่าโทรมาของเบอร์ผมก็ได้ครับเบอร์นี้เลยนะครับที่ให้ไปนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัยภูมิให้น้ำครับแล้วไป